สวัสดีนะครับเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับผมช่างโต้งนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูครับ ตาเทพ อันนี้เป็นตัวเมนบอร์ดช็อตนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ แต่จริงๆอ่ะถามว่าผมซ่อมได้ไหมได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเอาคอนเทนต์นะครับ จะให้เพื่อนๆมาดูนะครับ ที่เขาเรียกว่าตาเทพนะครับ อันนี้ตาเทพนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือ ที่ร้านผมมาใช้อยู่นะครับ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เพื่อหาจุดเสียในการซ่อมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น นะครับเพื่อนนี่มือผมนะนี่มือผมนะโบกอยู่นะ ตัวนี้เป็นZKTB 21นะครับ บวกแอปนะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ดูก็รู้แล้วครับว่าเป็นบอร์ดนะครับเนาะเป็นบอร์ดของบอร์ดแอมจิ๋วนะครับ โอเคนะครับ แต่ตัวนี้เราจะมาหาจุดเสียแต่ตอนนี้ผมป้อนไฟก่อน เดี๋ยวผมเริ่มป้อนไฟนะครับ1 2 3ผมเริ่มป้อนไฟแล้วนะครับ นี่ผมพยายามหาจุดเสียนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ผมพยายามเลื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดที่มีความร้อนที่สุดเสียนะครับ จุดที่คาดว่าจะเสียเอางี้นะครับ ก็จะมี บลูทูธแล้วก็ตัว regulator นะครับ แล้วก็ op amp นะครับ op amp 1 2 3 4 ตัวนี้คือร้อนหมดเลยนะครับ ในสามแล้วก็regulator นะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับจะให้ดูนะครับนี่ครับคือความเจ๋งของตาเทพนะครับถ้าเพื่อนท่านใดสนใจนะครับ ตาเทพนะครับสำหรับช่างซ่อมมือใหม่นะที่แบบหาวิธีการซ่อมแบบง่ายๆนะครับ แบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ทักมานะครับทักมาเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ตาเทพนะครับ เป็นไงง่ายไหมครับ ง่ายไหมฮะเดี๋ยวผมไปลองเปลี่ยนก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับโอเคนะครับตอนนี้ความร้อนอยู่ที่73องศานะครับใน regulator นะครับหัวมือปิด regulator ปุ๊บมันก็เด้งมาที่บลูทูธ แต่ชุดเนี้ยอาการเนี้ยผมคิดว่าบลูทูธเสีย นะครับเพราะว่าบลูทูธเป็นตัว เป็น load นะครับ แล้วก็ regulator เนี่ยเป็นsupply นะครับเป็นแหล่งจ่ายนะครับ ซึ่ง ถ้า load ช็อตเนี่ยแหล่งจ่ายต้องร้อนกว่าอยู่แล้วนะครับ ตามทฤษฎีนะครับ โอเคครับผมนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปนะโอเคนะครับผมนะครับ หลังจากที่เราใช้ตาเทพนะครับ ตรวจเช็คแล้วนะครับ แล้วก็มา เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก่อนนะว่ามันไม่ติดนะ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมถอดอะแดปเตอร์ออกก่อน นะครับ ผมโฟกัสตัวนี้ผมโฟกัสไปที่บลูทูธนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจากนั้นเราลองวัดไฟดูสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดไฟดูก่อน เพราะผมติดวัดไฟนะครับไงผมก็ต้องวัด นะครับ จิ้มที่ ไฟ5โวลต์นะครับ โอเคนะครับ มีไฟ5โวลต์จ่ายนะครับ มีไฟ5โวลต์โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองบลูทูธกันนะครับ ถอดไฟออกก่อน หมดเลย ตัวเดียวนะครับใช้ตัวเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันเนาะนะครับ วางเม็ดใหม่ดู จะดูว่าตาเทพมันเทพแค่ไหนนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนแล้วแล้วก็รอมันเย็นแป๊บนึงนะครับใจเย็นใจเย็น ยังร้อนอยู่อุ้ยร้อน โอเคนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวลองดู โอเคนะครับเพื่อนนะครับมาแล้วนี่ไง ไฟฟ้าขึ้นแล้ว โอ้ ตาเทพ เทพจริงๆเดี๋ยวลองค้นบลูทูธดูนะครับ ไฟกระพริบอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา connect ปุ๊บ ไฟค้างแล้วนะครับได้แล้วนะครับ สำหรับตัว ZKTB21 บวกแอปนะครับตัวนี้ซ่อมด้วยตาเทพนะครับเนี่ยทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้นะครับก็คือทุกวันนี้นะครับที่ผมซ่อมอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ว่าจะที่ร้านหรือจะที่บ้านนะครับผมก็จะใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างไฮเทคนิดนึงเวลาผมซ่อมอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็จะง่ายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นะครับลำโพงแอมจิ๋วลำโพงบลูทูธนี่ครับช่างโต้งรับซ่อมหมดเลยนะครับมีที่ร้านและที่บ้านนะครับที่ร้านก็สาขามน.พิษณุโลกนะครับอยู่หลังมหาวิทยาลัยนเรศวรพิษณุโลกนะครับ โอเคนะครับผมนะครับก็ท่านพี่ๆเพื่อนๆ FC ผ่านไปก็แวะเที่ยวได้นะครับที่มอนะครับแล้วแวะมาดูสาวมอด้วยก็ได้นะครับน้องๆสาวมอน่ารักนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ